ไม่มีวันนึงนางบอกว่าพอถ่ายเสร็จบอกพี่ ผมเข้าใจแล้วว่าแบบพอเวลาอยู่ใน moment นั้นจริงอ่ะการชอบใครสักคนเป็นยังไง
Can I tell you something just between you and me? When I hear your voice, I know I'm finally free. Every single word is perfect as it can be. And I need you here with me. When you lift me up, I know that I'll never fall. I can speak to you by saying nothing at all. Every single time I find it harder to breathe, 'cause I need you here with me every day.
หลังๆมามันชอบแอบไปทำความรู้จักกันเองตลอด เวลาดู ไอ จี story อะไรทำไมมึงอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยวะ
ถ้าถ้านับที่ใช้เวลาร่วมกันจริงๆก็
'Cause I need you here with me every day. You're saying the words that I want you to say. There's a pain in my heart and it won't go away.
ผม first sight ผมรู้สึกว่าอาจจะแบบชอบ first impression อะผมว่ามันคือไอ้ตรงนั้นนะบอกว่าใช่ไม่ใช่มากกว่า
I think I see a
ครั้งแรกอาจจะ เอ๊ะเอ๊ะแต่พอได้คุยพอคุยปุ๊บผมว่าไอ้การคุยกันครั้งแรกอันนั้นนะคือคือเป็นเป็นรักแรกพบมากกว่า
Every single night I find it harder to sleep.
เราได้อะไรจากการเล่นเรื่องเพราะรักคู่กัน Together the Series บ้าง
ได้เจอพี่ไบร์ทครับ
You're saying the words that I want you to say.
เอ๊ะเมื่อกี้กูเขินผู้ชายเหรอวะ
And it won't go away. Now I know I'm falling in deep, 'Cause I need you here with me every
ส่วนนี้เขาจะชอบฟังเพลงง่วงนอน
ใช่ฟังเพลงเพลงเข้านอน
แบบไปเล่นฟีฟ่าอย่างเงี้ยเปิดเพลงแทนที่จะเปิดเพลงแบบตื่นเต้นหน่อยเปิดเพลงแบบจะหลับเล่นได้
Now I know I'm falling in deep.
เล่นเกม
เล่นเกม
ทำอะไรกิน
เออหาอะไรมากินในห้องเนี่ยครับ
ครับ
ผมไหม
ก็อย่างที่พี่ไบร์ทบอกนะผมผมผมว่า คือถ้าเราเห็นเห็นครั้งแรกอะมันคงไม่ถึงเป็นความรักหรอกมันแค่เป็นความชอบมากกว่า แล้วมันก็แบบว่าถ้าเราได้คุยกันเราได้ทำอะไรร่วมกันอะตรงนั้นมันจะก่อให้เกิดเป็นความรักมาก
เช่นการไปเตะบอลด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
Can I tell you something just between you and me?
แอบไปทำอะไรด้วยกันโดยที่ไม่บอกโปรดิวเซอร์ไม่บอกผู้กำกับไปนอนฝันกันเนี่ย
Every single word is perfect as it can be. And I need you here with me.
When you lift me up, I know that I'll never fall. I can't speak to you by saying nothing at all.
ขอบคุณนะครับ
Every single time I find it harder to breathe, 'Cause I need you here with me every day. You're saying the words that I want you to say. There's a pain in my heart and it won't go away. Now I know I'm falling in deep, 'Cause I need you here with me. I think I see your face in every place that I go. I try to hide it, but I know that it's gonna show. Every single night I
เอ่อผมชอบผมชอบแผ่นหลังเขาอะ ชอบทรง
หลัง
ชอบหุ่นชอบหุ่น
ผมอะชอบปากเขามาก คือปากเขาอะขนาดผมเป็นผู้ชายอะผมยังอยากอยากจูบปากเขาเลย
You to say. There's a pain in my heart and it won't go away. Now I know I'm falling in deep.
คนนั้นต้องเป็นเธอใช่ไหม
Here with me. Can I tell you
เพลงนี้นักร้องเขาร้องดีอยู่นะ
between you and me? When I hear your voice, I know I'm finally
เออคนนั้นต้องเป็นเธอนะครับ ผลงานนี้เป็นผลงานของนักร้องที่ฮอตที่สุด
can be.
ในพศนี้นะครับผม วินเมทวินครับ
แขกรับเชิญพิเศษเป็นพี่เป็นเป็นพี่ก๊อต
ใช่เขาบอกว่าเป็นพี่
นึกว่าวินมานึกว่าวินมา
เฮ้ยนึกว่าวินมา
ไม่ใช่ I wanna be Army
I want
Can I tell you something just between you and me? When I hear your voice, I know I'm finally free. Every single word is
ผมก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองอ้วนเลยครับ จนกระทั่งผมได้มาเจอพี่เขาเนี่ย
อ๋อ มันมันมันอ้วนพี่ อ้วน
เคยอ้วนไหม
อ้วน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 
เคยอ้วนเหรอ
ไม่ได้อ้วนมากแต่ก็ก็
อ้วนกว่านี้
บวกนี้เป็นสิบโลอะไรเงี้ย
คือคือคือน้องเป็นคนมีมีกล้ามเนื้อ
เออเออ
แต่อ้วนด้วย แต่อ้วนด้วย
นี่นะครับแต่อ้วนไม่แต่อ้วนไม่เราทานน้อยไง
Every day. You're saying the words that I want you to say. There's a pain in my heart and it won't go away. Now I know I'm falling in deep.
ค่ะ ขอประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักหนึ่งประโยค
I think I see your face in every place that I go. I try to hide it, but I know that it's gonna show.
Every single night I find it harder to sleep, 'Cause I need you here with me every day.
กินแล้วจะได้ไม่เป็นหวัดด้วยนะครับ
ถ่ายซีนสำคัญใช่ไหมแล้วแล้ววินแม่งแบบ มัน fail อะไรบางอย่าง down แบบจัดเลยแล้วแบบนั่งเครียดเลยเครียดอะก้มหน้าเครียดเลยเออจริงๆเราเห็นแล้วเราแบบสงสารมาก แล้วสิ่งที่ไอ้ไบร์ทมันทำคืออะไรวะมันเดินมาข้างหลังเลยมันเดินออกจากห้องแต่งตัวนะแล้วเดินมาข้างหลังเสร็จปุ๊บมันก็เดินมาแบบ ลูบหัว แบบ แต่ไม่รู้มันพูดว่าเหี้ยอะไร ไม่รู้ว่าพูดเหี้ยอะไรมันก็เหมือนปลอบใจนะแล้วก็แล้วก็ แม่งหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทัน
สักพักหนึ่งสี่ห้าชั่วโมงทำไมมาช้า
วันนี้
ทำไมมาทีหลังอ่ะ
วันนั้นผมบ่ายไง
ทำไมไม่มาอยู่กับพี่อ่ะ
ไงพี่มาตอนเช้าเดี๋ยวพี่ก็กลับก่อนไงแล้วผมทำงานต่อผมว่ารับช่วงต่อ
ก็ถูก
ดึกเลยวันนี้
จริงๆวันนี้ถ้าวินมาแต่เช้านะ
ยังไง
พี่อยู่ตอนเย็นด้วยแล้ว แต่วินไม่มาไงพี่ก็เลยเดี๋ยวพี่กลับ
หรอ
อืม
ปกติก็ไม่พูดอย่างนี้นะ
ครับ
ปกติก็ไม่พูดอย่างนี้นะ
ครับ
Something just between you and me. When I hear your voice, I know I'm finally free. Every single word is perfect as it can be. And I need you here with me. When you lift me up, I know that I'll never fall. I can speak to you by saying nothing at all. Every single time I find it harder to breathe, 'Cause I need you here with me every day. You're saying the words that I want you to say. There's a pain in my heart and it won't go away. Now I know I'm falling in deep.
รอยยิ้มครับ คนยิ้มสวย
Here with me.
เขาเป็นคนนิ่งแล้วดึงดูดมากครับ
You're saying the words that I want
แต่มารวมกันแล้วมันพอดีไงพี่
ก็คือเพราะเราคู่กันใช่ไหม
ใช่ครับ
my heart and it won't go away. Now I know I'm falling in deep, 'Cause I need you here with me. I think I see your face in every place that I go. I try to hide it, but I know that it's gonna show. Every single night I find it harder to sleep, 'Cause I need
ไปจะเลือกเข้าไปบอกชอบเขาตรงๆ หรือเลือกที่จะทำตัวแบบสารวัตร
ถ้าเป็นผมผมคงเข้าไปบอกตรงๆเลยครับไม่อยากเสียเวลามากกว่านี้ครับ
Now I know I'm falling in deep, 'Cause I need you here with me every day. You're saying the words that I want you to There's a pain in my heart and it won't go away. Now I know I'm falling in deep, 'cause I need you.
เลือกที่จะเข้าไปบอกชอบเขาตรงๆหรือว่ารู้สึกเหมือนกัน
Now I know I'm falling in deep, 'cause I need you here with me. Can I tell you something just between you and me? When I hear your voice, I know I'm finally free. Every single word is perfect as it can be, 'Cause I need you here with me.
I see.
Yeah.